ค่ะน้องเฟย่ามาช่วยมาตักไก่นะคะ ใส่เลยค่ะ เฟย่าค่ะ ค่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำไก่ทอดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่นี้มา ถลอกหนัง เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนทำค่ะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ ปีกไก่บนนะคะ แล้วก็จะมาเลาะ เลาะเอาเนื้อ ออกเข้ากันนะคะ นี่ทำแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ระวังโดนมือค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ นี่ก็เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆทำดีๆนะคะ นี่จ้าหน้าตาอย่างนี้เลย ปีกไก่บนใช่ไหมคะ ก็ถลอกอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยค่ะ แล้วค่อยเอาไปหมักนะคะ หมักเครื่องปรุง ก็ไว้ทอดค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อ่ะ นี่จ้ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปหมักค่ะ ทำให้หมดก่อน ทำไม่ยากนะคะ ไก่ ถลกหนังออกมาอย่างนี้จ้า นี่ค่ะ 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 นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปหมักกันค่ะ เดี๋ยวก็มาหมักกันดีกว่านะคะ ใส่ซอสภูเขาทองค่ะ ใส่ไปเลย ใส่น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ใส่รสดีนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นค่ะ ใส่ผงปาปริก้านะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเอาใส่ตู้เย็นนะคะ หมักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราทอดให้เด็กๆทานค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็แป้งใส่นะคะ แป้งคลุกค่ะลูก คลุกแป้งเลยค่ะ แม่มาทำให้
อุ้ย
เดือดแล้วเพื่อไก่ใส่เลยค่ะ
ใส่เลยเหรอ
ค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ แล้วก็เปิดไฟกลางนะคะ
ไม่เหรอค่ะ
ใส่ใส่ข้างๆค่ะ ใส่ได้ค่ะ แล้วก็พอก่อนค่ะ ชิ้นใส่หมดเลยค่ะ
หมดเรียบร้อย
ก็ค่อยๆกลับนะคะ
แม่ให้หนูไปทิชชู่ใหม่ไหม
กลับไปมาเลยค่ะ แล้วก็มากลับด้านกันนะคะ เรายังไม่ได้เปิดไฟแรงนะคะ ยังเปิดไฟอ่อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวพอไก่ไก่ใกล้สุกเดี๋ยวเราค่อยมาเร่งไฟนะคะ ให้ไก่กรอบค่ะ เราก็เร่งไฟเลยนะคะ ตอนนี้ จะให้ไก่ของเรากรอบเหลืองๆนะคะ สีจะได้สวยงามค่ะ แล้วก็กลับด้านเลยนะคะ เปิดไฟแรงแล้วค่ะ ไก่ทอดของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักออกจากกระทะเลยนะคะ กำลังกรอบๆค่ะ ค่ะ น้องเป้มาช่วยมาตักไก่นะคะ ใส่เลยค่ะ เฟย่าค่ะ
โอ้แม่
ค่อยๆค่ะ เฟรย่าไม่ถนัดมา เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่าทานไหมคะไก่ทอด ไก่ทอดเสร็จแล้วนะคะทุกคน พร้อมให้เด็กๆทานแล้วค่ะ อ่า เด็กๆพร้อมทานจ้า
We have an arrangement. I'm
กินกันเลย
in exchange for the life of my own son, Marcus.
ทำอะไร
Who
โอ้
I hate
อื
That's all right.
ม อร่อย
เป็นไงเฟย่าจ๊ะ
The Southern Titans
ร้อนมาก
ร้อนเลยคะ
closed. It is important to keep the Baltic open for trade. That means controlling the spendings from the regulation. I ran into them a few months ago.
เอาไว้ กัดยากจัง
Trust me, I will find.
ร้อนเหรอครับพอเพิ่งเสร็จค่ะ
อร่อยมาก กรอบไม่ออก
ไม่ให้ร้อนระวังปากพองนะคะ ค่อยๆทานจ้ะ
เธอกินเร็วมาก
โอเค วันนี้เราขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกค่ะ บ๊ายบายจ้า เด็กๆจะทานไก่นะคะ สวัสดีค่ะ